สวัสดีค่ะ 你好 xin chào สบายดี พบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนครูนิดหน่อยนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วในการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเราเรียนไปถึงไหนแล้ว เรามาทบทวนกันก่อนค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยที่สิบหน่วยชั่งวัดตวงนะคะ หน่วยชั่งวัดตวง เรามาดูสาระที่ควรเรียนรู้ค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะ วันแรกนะคะ เรียนเกี่ยวกับความหมายของการชั่ง สอง ความหมายของการตวง และ สาม ความหมายของการวัด ซึ่งเราได้เรียนผ่านไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการชั่ง ในการตวง ในการวัดที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ว่าเป็นอย่างไร และวันพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการชั่งตวงวัดที่ได้มาตรฐาน เรามาเรียนรู้กันค่ะ สำหรับนี้นะคะ เป็นการเรียนที่เราได้เรียนไปเมื่อวานนี้เกี่ยวกับความหมายของการวัดใช่ไหมคะ การวัดก็คือการอยากทราบความกว้างความยาวใช่ไหมคะ ของสิ่งต่างๆนั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการชั่งตวงวัดที่ไม่ได้มาตรฐาน ไม่ได้มาตรฐานแบบไหน เรามาดูกันค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ในการชั่งที่ไม่ได้มาตรฐานก่อนนะคะ อุปกรณ์ในการชั่งที่ไม่ได้มาตรฐานมีหน้าตาเป็นอย่างไร เรามาดูค่ะ เด็กๆดูนะคะ นี่เป็นตัวอย่างของการชั่งที่ไม่ได้มาตรฐานก็คือเด็กๆจะสังเกตได้ว่าจะไม่มีตัวเลขบอก จะไม่มีอะไรเลยนะคะ เอาตาชั่งสองอันนะคะ มาวางขนานเด็กๆเคยเห็นไหมคะแบบนี้นะคะ อันนี้คือการเปรียบเทียบว่าหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ หนักเท่ากับลูกแก้วสิบลูก อันนี้จริงหรือไม่เราก็ไม่ทราบ อันนี้คือการเปรียบเทียบนะคะ ซึ่งเราไม่เห็นตัวเลขเราก็ไม่ทราบว่ามันจริงหรือเท็จอย่างไรนะคะ แบบนี้คือการที่เขาเรียกว่าการชั่งที่ไม่ได้มาตรฐานนั่นเอง เรามาดูต่อไปค่ะ ต่อไป อันนี้เป็นการชั่งแบบโบราณนะคะ แบบโบราณ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ อันนี้คุณครูก็แทบจะไม่เห็นแล้วนะคะ อ่า มันก็จะมีอยู่ในตามอินเทอร์เน็ตเท่านั้น แถวบ้านเราก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ เป็นการชั่งแบบโบราณ แบบนี้ก็จะไม่มีบอกว่าอะไรหนักเท่าไหร่นะคะ เราแค่กะประมาณเอาของชั่งไป อันนี้ครูหน่อยก็ไม่ค่อยถนัด เพราะว่าไม่ค่อยเคยเห็นนะคะ อันนี้เป็นตาชั่งแบบเก่า ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นตาชั่งนะคะ เหมือนกันเลยแต่ไม่บอกว่าหนักเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ แต่มองแบบนี้ดูว่ามันเท่ากันใช่ไหมคะแต่ถ้าเอาของใส่ลงไป ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้แล้วมันอ่านค่ายังไงเราก็ไม่ทราบนะคะเพราะว่ามันไม่มีตัวเลขนั่นเอง ต่อไปค่ะ เป็นการวัดที่ไม่ได้มาตรฐาน เมื่อกี้การชั่งใช่ไหมคะอันนี้เป็นการวัดวัดแบบไหนนะคะเรามาดูค่ะ การวัดที่ไม่ได้มาตรฐาน อ้าวเด็กๆดูรูปภาพนะคะ เขาบอกตะหลิวยาวแปดหน่วย แปดหน่วย ไม่มีตัวเลขบอกเลยนะคะแต่เขาทำเป็นจุดไว้เป็นรูปภาพเฉยๆอันนี้แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการวัดที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ แปดหน่วยหน่วยอยู่ไหนหน่วยนิ้วหน่วยเซนหน่วยอะไรก็ไม่มีนะคะอันนี้เป็นการเปรียบเทียบปริมาณ ความกว้าง ความยาวนะคะความยาวของตะหลิว โดยที่ เราไม่มีหน่วยมาตรฐานที่ชัดเจนนะคะต่อไปค่ะ อันนี้ที่คุณหน่อยสอนไปเมื่อวานใช่ไหมคะที่คุณหน่อยพูดถึง อันนี้คือหนึ่งคืบทีนี้หนึ่งคืบของแต่ละคนเนี่ยสมมติว่าคุณหน่อยบอกหนึ่งคืบคุณหน่อยใช่ไหม หนึ่งคืบคุณหน่อยอาจจะกว้างกว่าหนึ่งคืบของเด็กๆอ่ะคือเพราะว่ามือของคนแต่เราแต่ละคนไม่เท่ากันใช่ไหมคะมือของคนแต่ละคนไม่เท่ากันดังนั้นการจะบอกว่าหนึ่งคืบสองคืบ มันจะเป็นการวัดที่ไม่ได้มาตรฐานเช่นเดียวกันกับ หนึ่งศอกเห็นไหมคะหนึ่งศอกศอกคุณหน่อยอาจจะยาว ศอกคุณพ่อคุณแม่เด็กๆอาจจะยาวกว่านี้หรือสั้นกว่าคุณหน่อย อันนี้ก็คือบ่งบอกไม่ได้ว่าเป็นการวัดที่มาตรฐานอ่ะถ้าคุณหน่อยบอกเอาศอกคุณหน่อย วัด แต่ศอกคนอื่นก็ไม่เท่ากับของคุณหน่อยอีกนี่แหละคือเขาเรียกว่าเป็นการวัดที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ต่อไปค่ะ นี่อันนี้ก็เหมือนกันนะคะตั้งมือมาเห็นไหมคะไม่ถึงข้อมือถึงข้อมือโดยการใช้คืบเหมือนกันเลย คืบเหมือนกันเลยแต่คืบของแต่ละคนเมื่อกี้คุณหน่อยบอกแล้วว่า คืบ แต่ละคนใช่ไหมคะไม่เท่ากันใช่ไหมลูกเห็นไหมคะ เห็นนะคะ นี่คือคืบถ้าคุณหน่อยอยากทำสั้นๆล่ะอ่ะก็แค่นี้คุณหน่อยก็จะทำมือแบบไม่สุดแต่ถ้าคืบคุณหน่อยอยากได้เยอะๆคุณหน่อยก็เอานิ้วกลางอีกอย่างนี้ได้ไหมคะ นี่แหละมันเลยเป็นการวัดที่ ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ก็คือการวัดที่ไม่มีตัวเลขบ่งบอกนั่นเอง ต่อไปค่ะ อุปกรณ์ในการตวงที่ไม่ได้มาตรฐานมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรก เห็นไหมคะ เขาบอกว่าน้ำในเหยือกเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้นะคะ มีปริมาตรก็คือมีน้ำเนี่ยเท่ากับสี่แก้ว จริงหรือไม่ซึ่งเราก็ไม่ทราบ เหยือกใบนี้มีความจุเท่ากับน้ำสี่แก้ว เอาน้ำเทลงไปในเนี้ยสี่แก้วซึ่งแก้ว นะคะ แก้วก็จะต้องเท่ากันแต่ถ้าเราเอาแก้ว มาแก้วใหญ่บ้างแก้วเล็กบ้างนะคะเทเข้าไป มันจะได้ปริมาณสี่แก้วเท่ากันไหมคะ เราก็ไม่ทราบและเราก็ไม่รู้เพราะว่าปริมาณนะคะ ไม่มีบ่งบอกว่าหนึ่งแก้วเนี่ยจุเท่าไหร่จุกี่ลิตรนั่นเองนะคะเราไม่รู้เพราะว่าไม่มีตัวเลขบ่งบอกอันนี้ถือเป็นการแค่เปรียบเทียบเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ อันนี้เคยเห็นไหมลูกจะอยู่ที่ไหนเอ่ย อันนี้จะอยู่ในยุ้งนะคะบ้านใครมียุ้งก็จะต้องมีถังอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าถังข้าวเปลือกถังไว้ตักไว้ตวงข้าวเปลือกนะคะอันนี้เป็นถังข้าวสารนั่นเองถังข้าวเปลือก นะคะครูหน่อยเคยเห็นเวลาอยู่ในยุ้งใช่ไหมคะบางบ้านก็มีบางบ้านก็ไม่มีนะคะ มันต้องเป็นบ้านที่เก่าแล้วมียุ้งฉางจริงๆยุ้งสำหรับใส่ข้าวเปลือกนะคะ อ่ะอันนี้เขาก็มาวัดมาตวงนะคะเอาไว้ตวงข้าวเปลือกอ่ะอันนี้สมมติว่า หนึ่งถัง นะคะหนึ่งถังของบางคนบางคนก็ไม่เท่ากันบางคนก็เอาครึ่งเอา ไม่เต็ม นะคะซึ่งเป็นการวัดที่ เมื่อก่อนเขาจะใช้แบบนี้แต่ทุกวันนี้มันเป็นมีของที่วัดที่ตวงที่ได้มาตรฐานเขาก็จะเลิกใช้พวกนี้ไปนะคะอันนี้เป็นถัง ตวงข้าวสารนั่นเองนะคะเด็กๆต่อไปค่ะ อันนี้เป็นกระป๋องตวงข้าวสารเวลาเราหุงข้าวใช่ไหมคะ กระป๋องตวงข้าวสารสังกะสีหนึ่งลิตร หนึ่งลิตรนะคะเขาบอกว่าหนึ่งลิตร อ่าเราก็ไม่รู้ว่าหนึ่งลิตรจริงไหมเพราะว่าอะไร ไม่มีขีดไม่มีเส้นไม่มีอะไรบ่งบอกว่าเราบอกเขาบอกมาว่าหนึ่งลิตรอ่าเราจะเชื่อไหม อันนี้คือ สิ่งที่ตวงแล้วไม่ได้มาตรฐาน ต่อไปค่ะ แก้วคุณหน่อยอยากได้แก้วอยากได้น้ำห้าแก้ว เด็กๆก็ไปเอาแก้วซึ่งแก้วแต่ละแต่ละใบของเด็กๆเป็นไงกันคะไม่เท่ากันนะคะดังนั้น พวกนี้จะเป็นอุปกรณ์ในการชั่งวัดหรือตวงที่ไม่ได้มาตรฐานก็คือเราจะไม่เห็นเป็นตัวเลขนั่นเองนะคะ อ่าเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ หน่วยนี้นะคะต้องมีคุณค่าวรสารนะคะคุณค่าวรสารก็คือความจริง ความซื่อตรงนะคะทุกอย่างต้องซื่อสัตย์ซื่อตรงและ มีความชอบธรรมนะคะในตัวของมันเอง วันนี้ครูหน่อยมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำหนึ่งหน้านะคะเป็นแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะเด็กๆเปิดมานะคะทำหน้าต่อไปอ่าเรามาอ่านพร้อมกันค่ะ กรอาบกราบกรอาบกราบ ต่อไปกวอางอกวางกวอางอกวางกลองอกลองกลองอกลอง ต่อไปค่ะกลองอกลองไม่เอกกลอง ไปกรโอทอโกรธกรโอทอโกรธนะคะ ให้เด็กๆเขียนคัดแล้วก็เติมตัวที่หายไป และระบายสีให้สวยงาม ครูหน่อยอยากให้เด็กๆตั้งใจทำงานให้สวยเหมือนตอนที่อยู่โรงเรียนนะคะอยู่บ้านก็คิดซะว่าครูหน่อยสอนอยู่ด้วยเด็กๆจะได้ตั้งใจทำนะคะไม่เขียนออกนอกเส้นนะคะไม่เขียนเลอะเทอะไม่ทำงาน ไม่เรียบร้อยนะคะระบายสีก็ต้องให้อยู่ทางเดียวกันนะคะให้สวยงามนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจทำและส่งความดีมาให้ครูหน่อยเยอะๆคนไหนที่ยังไม่ส่งความดีนะคะเด็กๆต้องรีบทำและรีบส่งมาให้ครูหน่อยนะคะตั้งแต่เช้าจนถึงก่อนเข้านอนสามารถทำความดีได้เยอะแยะเลยค่ะ ครูหน่อยหวังว่าเด็กๆคงจะส่งความดีมาให้ครูหน่อยเยอะๆเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ